尖ってて一見とっつきにくそうだけど、みんなの好き嫌いをちゃんと覚えてるもんね。
มา สวัสดีครับ ฮัลโหล test test สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ก็อยู่กับผมนะครับ Lattae Channel นะครับ มาแล้ววันนี้ patch ใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ทุกคนรอคอยนะครับ นี่ยังไม่ได้เข้าเกมเลยเข้าเกมครั้งแรกเลยนะครับสำหรับหลังอัพ patch วันนี้นะครับ ก็ในคลิปนี้จะไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมาเปิดกาชาให้ดูกันนั่นเองสำหรับศิษย์พี่ของเรานะครับ น้อง Ye Shunguang นะครับ โอ้โห มาถึงก็เป็นแอนิเมชันแบบนี้เลยเหรอ สุดยอด
文学さんの Ye Shunguang、
อืม
召喚に応じるわ。
โอ้โห ดีจัดนะฮะ ผมบอกให้รู้ว่า ตู้นี้จะอยู่กับเราไปทั้ง patch นะ สามสิบหก วันเต็มๆ โอ้โห เปิดมาก็ให้กาชาเลย สุดยอดนะครับ อ่ะ มา เรามาดูกันว่า จะมาเร็วหรือมาช้านะครับ เปิดเลยแบบไม่ต้องคิดอะไร ยังไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากเลยนะสำหรับรายละเอียดแพทนี้พอรู้มาบ้างนะครับ แต่ไม่ได้แบบละเอียดขนาดนั้นนะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีพวกเติมเงินนู่นนี่นั่นใช่ไหมอันนี้รับชมล่วงหน้าอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละช่างมันเถอะนะฮะอีเวนต์ตอนนี้ผมมีทั้งหมด หนึ่งหมื่น ฟิล์มแล้วกันประมาณนี้กับอันนี้อีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ผมมีการันตีตอนนี้ยอมรับก่อนเลยว่าผมมีการันตีเนื่องจากว่าตู้ได้หลินเนาะรอบที่แล้วนะครับ ผมหลุดเลทนั่นเองนะครับ ไม่เชื่อก็เดี๋ยวดูรายละเอียดกันได้ แล้วก็เก็บการันตีมาไว้เพื่อศิษย์พี่เย่ของเราโดยเฉพาะนะฮะกี่หน้าเนี่ยไม่รู้เนี่ย โอ้โห คือนี่ไง ผมหลุดมาเป็นโคเลด้านะครับ รอบที่แล้ว อ่า วันที่บอกเลยนะครับ แล้วก็เปิดเล่นมาเพื่อให้น้องออกเนี่ย แต่ไม่มาเนี่ย เปิดมาเท่าไหร่แล้ว ประมาณเท่าไหร่วะเนี่ย สามสิบ เท่าไหร่ ไม่ใช่ สี่สิบ สี่สิบสอง เอ้ย สี่สิบสามป่ะ ครึ่งหนึ่งอ่ะง่ายๆ เออ เปิดมาครึ่งหนึ่งแล้วเหลือครึ่งหนึ่ง สี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นมันจะต้องการันตีแน่นอนนะครับ ก็ไม่ได้ลุ้นอะไรมาก ก็จะมาลุ้นว่าออกเร็วหรือออกช้าดีกว่า แล้วเดี๋ยวก็จะไปเปิด W-engine ต่อนะครับ เรามาดูกันว่ากี่โรเนาะ โอเคนะครับ โอ้ยนี่ Bangboo ตัวใหม่มาใช่ไหม อ่า เดี๋ยวเราเลือกเผื่อไว้ก่อนเลยนะครับ มี หนึ่งร้อยห้าสิบโรเหมือนกัน เรามาลุ้นน้องเย่กันก่อนดีกว่านะครับ โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาไป เริ่มเลย สิบโรแรกไม่สิ มันได้หรอวะ เอาใหม่ สี่สิบสาม ใช่ไหม โอเค ห้าสิบสาม ไป ต้องออกแล้วแหละ ปิง อืม ไม่มา สุดยอด จากประวัตินี่ลึก ทุกรอบนะฮะ มา หกสิบสาม อืม ก็ยังไม่มา โอ้โห เอาสุดจริงๆ มาให้ A ตัวเดียวด้วยนะ อะไรจะขนาดนี้ครับเนี่ย โอเค มา ซอฟพิตตี้ แล้วใช่ไหม ต้องออกแล้วนะ เจ็ดสิบสามใช่ไหม เราไป เออ โอ้โห ก็ยังไม่มา นะครับ ลึกจริง ลึกจริง อือหือ เจ็ดสิบสาม ด้วยความที่เหลือน้อยเนี่ย <chuckles> อยากจะเปิดทีละอันเหมือนกันนะ เจ็ดสิบสาม แปดสิบสาม ยังไงก็ต้องมาแล้วป่ะ เฮ้ย เอาทีละอันก่อน เน้นประหยัดนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เติมเลยนะ นี่ เรามาดูกันว่าดวงทีละอันจะเป็นไง ผมว่า เจ็ดห้า ก็ออกละ อ่ะ เจ็ดสี่ ยังไม่มา เจ็ดห้า ก็ยังไม่มา นับถูกไหมเนี่ย นับผิดวะ นี่ไง เจ็ดห้า เจ็ดหก โอ้โห การันตีมันก็จะออกสุดหน่อยอะเนาะ เจ็ดเจ็ด อ่ะ มา จบ
雲岳山の弟子、
โอเค ไม่ได้ลุ้นอะไรนะ
Ye Shunguang。
เพราะว่า
呼んでくれたから
การันตีนั่นเอง
来たわよ。
เดี๋ยวเราไปลุ้น W-engine กันดีกว่า อืม ขอชมเชยนิดนึงนะ เยี่ยม อ่ะ W-engine เนี่ย ต้องแถมแหละ เพราะว่าไม่มีการันตีใดๆเลย นะครับ ได้อีกประมาณ ยี่สิบ โล มาว่ากัน จัดไป เปิดไปเท่าไหร่นะ เจ็ดสิบเจ็ด อืม เงียบเหงา อืม ไม่แถมเลย เยี่ยม มา หมดแล้วนะ อืม โอ้โห โอเค เหลืออะไรอีกบ้างครับเนี่ย อ๋อ รับน้องเจ้า เดี๋ยวรับได้ไหม เดี๋ยวค่อยรับ อะไรอ่ะ อ๋อ โอเค เดี๋ยวก่อนจ้า เดี๋ยวเล่นจ้า เฮ้ย มันมีจดหมายจดเหมยอะไรไหม นี่ไง รับไปก่อน แล้วก็มาดูร้านค้าก่อนนะฮะ อืม สกินเจนเนาะ มา แลกได้เท่าไหร่อ่ะ สามสิบโล ทีละสิบก่อน เผื่อมา นี่คือแบบ ขูดทุกช่องทาง อืม ยังไม่มา โอเค กลับไปใหม่ อ่า นี่มันก็ยี่สิบแล้ว เฮ้ย ผมเอาให้หมดไปเลย อย่าไปคิดมาก ต้องมาแล้วแหละ ในยี่สิบโลนะ อืม ต้องได้แล้วนะ ทุกคน ไหนดูเอฟเฟกต์สิ อ๋อ มองไม่ทันเลยนะฮะ คืออะไรอะ ดาบ อืม โอเค มา ดูเอฟเฟกต์ สูตร สูตร เฮ้ย สิบโลสุดท้ายทุกคน เอาให้ฟรีมาอันหนึ่ง สิบโปรสุดท้าย อีกยี่สิบเจ็ดครั้ง ผมว่า คิตตี้แล้วแหละ ใช่ไหม โอ้โห สุดทุก สุดทุกตู้ ทำไมไม่ใจดีเลยอ่ะ เนี่ย ทำไมอ่ะ มันเท่าไหร่นะ แปดสิบป่ะ จำไม่ผิด เออ ก็หกสิบสามแหละ ไม่มา เอาจนออกอะอะ เออ ออก A มา หกหก เฮ้ย มาแล้ว ทุกคน ทุกคนเรียบร้อยครับ โอเค จบอย่างรวดเร็ว ไม่หลุดนะฮะ ถือว่าโชคดี ครบนะฮะสำหรับ เอ็ม ศูนย์ ดับเบิลยู หนึ่ง นะฮะ ครบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวอื่นๆค่อยว่ากันแล้วกันนะครับ ผมอาจจะต้องเติมเงินเพิ่มนะ ตอนนี้คิวน่าจะยาวนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมว่าจะเปิดประจำตัวน้องเจ้านะฮะ อันนี้อวยนะฮะ ตั้งแต่ดู พี วี น้องมาแล้วก็อวยนะครับ อ่ะ แถมแถม Bangboo ว่าจะมากี่โร จัดไป อ้าว เฮ้ย มาเลย โอ้โห ทำไม ไม่เป็นอย่างตะกี้บ้างอะ เออ โอเค จบอย่างรวดเร็ว <laughs> ครบหมด ทุกอย่างแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยได้ครบหมดเลยนะฮะ หลังจากนี้มีอะไรอีกไหม กิจกรรมตะกี้ใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวนะ อ้าวมันเข้าหน้าตรงนี้ได้ป่ะ กิจกรรมประกาศ ไม่ใช่ ปกติผมจะกด เอฟ หนึ่ง นี่ไง อ่านี่เนื้อเรื่อง นี่เป็นกาชาได้ครบหมดแล้ว อ่า แล้วก็อันนี้เป็น อัปเกรดตัวเก่าเนอะใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมมาเคลียร์นี้หมด แล้วก็ โอเค ที่อยู่ Defense เดี๋ยวอัดคลิปใหม่แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวขอไปปั้นน้องเย่ก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะนะครับ มันเหลืออยู่แค่ห้าห้องเองด้วยนะครับ เดี๋ยวรอคลิปได้เลยเร็วๆนี้นะครับ เล่นแน่นอน ส่วน
何かあったら
ดูผลประกอบการ
ちゃんと私に言いなさいよね。
อืมสุดยอด ไม่ได้อัพใดๆทั้งนั้นนะฮะ
ふふん、姉弟子が手伝ってあげる。
ได้ เดี๋ยวผมขอต้องไปปั้นก่อนอีกทีนึงนะครับ จะไม่ได้อัพให้ดูเลยนะตอนนี้เนาะนะครับ เพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป มีอะไรมาอีกบ้าง นี่ต้องไปฟาร์มดิสใหม่ด้วย แล้วก็ เอ๊ะ ไปรับชุดเจนตรงไหนอ่ะ งงเลย อ๋อ อยู่นี้ป่ะ นี่ไง รับน้องเจ้า
クランプスの小枝から来たザオちゃんです。
ไป ปั้นทีเดียวเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค นี่ชุด โอ้ ผมซื้อชุดได้เลยนี่นะ โอ้โห เยี่ยม ตอนนี้ตั๋วไล่ตามแสง อ๋อ นี่เป็นโปรโมชั่นเนาะ ใช่ไหม ร้อยสามสิบเก้า ล็อกอิน สิบวัน costume เจน ซื้อเลย
服は変わってもターゲこの水着には秘密があるの。
อืมใส่เลยนะฮะ ก็ดูโอ้โห
当ててみて。
เซ็กซี่เกินไปหน่อยนะฮะ นิดนึงสำหรับผม แล้วก็ อ่ะ น้องเย่ใช่ไหม มีพอดีเลย โอ้โห ยังไม่ต้องเติมเลยสักบาทนะฮะ ตอนนี้
いい天気だし、
อ่าเรียบร้อย
映画でも見に行きましょう。
เดี๋ยว
ふ
เล่นชุด original ไปก่อน
ふ、姉弟子が手伝ってあげる。
นะค่อยว่ากัน โอเค ตรงนี้ครบหมดแล้ว โอ้โห เกลี้ยงเลยนะฮะ ฟิล์มผมไม่เหลือเลย โอเค นี่คูณสองไม่มีแล้ว มีแค่ อ๋อ ยังมีอยู่ มีนี่ สามแพ็ค แพ็ค อันนี้อะไร แพ็คไหนคือแพ็คกลางวะ เขาเรียกอันไหนแพ็คกลางกันวะ <laughs> เอาเป็นว่าแพ็คใหญ่กับแพ็คเนี้ย ผมไม่มี ผมเคยเติมไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ จำไม่ได้ว่ารอบไหนด้วย นะฮะ ตอนนี้ยังเหลือสองเท่าอยู่เลยนี่เห็นไหม เติมน้อยผมอะ ไม่ได้เยอะเลย ดวงล้วนๆเนี่ย ก็มาขูดเพชรเปิดแบบตะกี้แหละครับ จนกว่าจะได้ เปิด ถ้ามันใกล้ soft pity แล้วผมก็จะเปิดทีละเม็ด เนี่ยยังไม่ได้รับเลยนะฮะ เดี๋ยวรอเจ็ดวันทีเดียวเราค่อยรับว่ากัน เฮ้ย นี่รับของประจำวันกันอะไร อ๋อ รับอันนี้ โปรโมชั่นเทศกาล โอเค ส่วนอันนี้ตู้ ตู้ปิกอัพ ตู้หลังใช่ไหม เออ ที่มันลดราคาอะไรเงี้ย ใช่ปะ ไม่ชัวร์ อ๋อ ก็ตู้เย่ยังอยู่ แต่อันนี้จะมาอีกอันนึงเป็น optional เนาะ ซึ่งผมไม่มี เอส แอนด์ บี เว้ย เดี๋ยวว่าจะลังเลอยู่ว่าจะเอาเหยา เอ็ม หนึ่ง หรือจะเอา เอส แอนด์ บี ดี เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ตอนนี้ยังไม่รู้อะไรทั้งนั้นนะฮะ มาเพื่อเปิดกาชาโดยเฉพาะโอ้ยน้องเจ้าน่ารักจัง
手伝いしてあげるよ。
<laughs> เล่นแน่ครับแต่ประเด็นก็คือทีม
ダオちゃんの価値ちゃんと見極めてね。
ทีมน้องเย่เนี่ยผมก็ไม่ครบเนาะ เพราะว่าไม่มี
オペレーター番号にーよんきゅうさんが受けたまわります。何？
ไต้หลินเนาะก็อาจจะ เล่นเป็น
はいお手伝いしてあげるよ。
เอ่อไม่โคเรด้าก็
私を見くびるな。
ติดพี่จูฟูฟูแทนละกันนะครับก็
今日の占いは偉業を示すべし。
stun multiplier อาจจะแย่งงานกันหนักหน่อย เพราะหลักๆผมใช้แค่สองตัวนี้เนาะตอนนี้ มี
何やら有志である。
คุณยายชิงยี่ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ อาจจะต้องหยิบมาบ้างแหละ
姉弟子
นะครับ
参上です。
ประมาณนี้ละกันนะครับ โอเค
うんうん、
ได้เลยเดี๋ยวผมขอไปปั้นน้องก่อนนะครับ
冒険日和だよ今日は。
แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใน จี ยู Defense ละกัน เดี๋ยวจะเปิด
ふふん、
ของให้อีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงนะครับส่วนเรื่อง
姉弟子が手伝ってあげる。
test อันนี้ผมไม่ได้ test ให้นะครับ ทุกคนน่าจะ เอ่อ ไปลองกันหมดแล้วนะครับ อันนี้มาเปิดให้ดูเฉยๆขำๆว่า เอ่อ ดวงกาชาเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมกันครับ สำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ